ขอบคุณสปอนเซอร์เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 โดยใช้บอครั่งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ สื่อดังเมืองเบียร์เผยฮาเวิร์ดเลือกแล้วอยากจะย้ายไปทีมไหน โดยสื่อดังเมืองเบียร์ปูดนะผมเมื่อไคฮาเวิร์ดมิดฟิลด์เนื้อหอมทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตัดสินใจเลือกต้นสังกัดใหม่ได้เรียบร้อยแล้วหลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับสโมสรระดับท็อปอีกเพียบมากมาย โดยทางไคฮาเวิร์ดกองกลางดาวรุ่งคนเก่งของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสโมสรดังของในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันได้ตัดสินใจเรียบร้อยที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของคิกเกอร์นิตยสารลูกหนังเมืองเบียร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยฮาเวิร์ดคนนี้ถือเป็นนักเตะที่เนื้อหอมมากคนหนึ่งนะครับผมในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้โดยมีข่าวได้รับความสนใจจากทั้งเชลซีและก็ Manchester United รวมถึง2สโมสรยักษ์ใหญ่แดนกระทิงดุอย่าง Real Madrid และก็บาร์เซโลนา โดยล่าสุดทางคิกเกอร์ได้ระบุเลยว่าสตาร์ทีมชาติเยอรมนีวัย 21 ปีคนนี้ตัดสินใจแล้วที่จะย้ายไปโชว์เพลงแข้งในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์และก็ได้แจ้งความประสงค์ของตนเองกับต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยขณะบิลสื่อกีฬาชั้นนำของเยอรมนีรายงานมาว่าทางห้างขายยาได้ตั้งค่าหัวฮาเวิร์ดคนนี้ไว้ที่ประมาณ 90 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,510 ล้านบาทและยินดีให้สิงห์บลูนั้นแบ่งจ่ายเป็นงวดได้อีกต่างหาก สำหรับฤดูกาล 2019-2020 นี้ฮาเวิร์ดคนนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเลเวอร์คูเซ่นโดยกดไปทั้งหมด 17 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่นรวมทุกรายการทั้งหมด 43 นัดกันเลยทีเดียวครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ไคส์ฮาเวิร์ดคนนี้ก็รู้สึกว่าเขาอยากจะซบเชลซีเป็นอย่างมากเลยนะฮะและยังไม่พอแค่นั้นทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังให้เชลซีนั้น สามารถผ่อนแบบว่า 0% 6 เดือนได้อีกต่างหากนะฮะถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับผมโอ้โหโปรนี้ยังกับโปรบัตรเครดิตยังไงอย่างนั้นเลย เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ แฟนเชลซีแสนเสียดายแข้งฟอร์มร้อนแรงหลังเตรียมลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทำเอาสาวกสิงห์สงครามเชลซีนะฮะสโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกอาการเสียดายไปตามๆกันเลยนะฮะหลังที่ดาวเตะฟอร์มเด่นของทีมรายหนึ่งกำลังจะอำลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางมาริโอปาซาริสนะฮะกองกลางชาวโครแอตเตรียมย้ายออกจากเมืองเชลซีหลังจากอยู่มานานถึง 6 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ไม่เคยได้ลงสนามในสีเสื้อสิงห์บลูเลยแม้แต่ครั้งเดียวทางที่แข้งวัย 25 ปีคนนี้ย้ายจากไฮดุกสปริตออกมาร่วมทีมเมื่อช่วงปี 2014 แต่ปัญหาเรื่องใบอนุญาตการทำงานของเขาทำให้เจ้าตัวต้องถูกส่งไปให้กับสโมสรนอกประเทศนะฮะยืมตัวไปใช้งานอีก1สัปดาห์ต่อมา และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ต้องไปค้าแข่งกับทีมต่างๆในแบบยืมตัวเสียเป็นส่วนใหญ่ในช่วงที่เป็นนักเตะเชลซีโดยย้ายไปร่วมทีมโมนาโก เอซีมิลาน และก็สปาร์ตักมอสโกด้วยสัญญาชั่วคราว โดยสำหรับฤดูกาล 2019-2020 นั้น ปาซาริสคนนี้ก็ไปเล่นให้กับทีมมอนตารันตาแห่งเวทีเกาโชเซเรีย โดยยอดทีมจากอิตาลีก็ทำสัญญาซื้อขาดไว้ในข้อตกลงยืมตัว และนั่นจะทำให้เชลซีได้เงินประมาณ 13.5 ล้านปอนด์และก็ปรากฏว่าเจ้าตัวประสบความสำเร็จในเวทีเซเรียเป็นอย่างดีเลยนะฮะ ได้ลงสนามไปทั้งหมด 39 นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้โดยนัดล่าสุดเจ้าตัวได้ลงสนามเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั้น ในเกมกับเรซ่าที่อาตาลันตาเอาชนะไปได้ 6-2 ปาซาริสคนนี้ก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แถมทำแฮตทริกได้อีกต่างหาก และการระเบิดของประตูของเขานั้นก็ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากจากแฟนๆเชลซีนะฮะ ซึ่งทางโซเชียลมีเดียต่างก็พากันออกมาแสดงปฏิกิริยาต่อฟอร์มของแข้งรายนี้ กับสโมสรใหม่กันอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็น ตลกดีเหมือนกันที่เราขายปาราสิตทิ้งทั้งที่ต้องการมิดฟิลด์ตัวกลางที่ยิงประตูได้ ยังคงสงสัยมาว่าได้ทำอะไรกับเรื่องใบอนุญาตทำงานบ้างหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นเกมระหว่างอาตาลันตากับทางเบรซ่านี่ดูสนุกจริงๆ ปาซาลิตคนนี้ทำแฮตทริกนะฮะ เป็นผู้เล่นที่เก่งจริงๆ แต่น่าเสียดายเชลซีขายเข้าไปแบบถูก หรือว่าจะเป็นมาริโอ ปาซาลิสเพิ่งทำแฮตทริกในอาตาลันตามีเงื่อนไขซื้อคืนไหมเชลซี หรือว่าจะเป็นขอย้ำอีกครั้งนะว่าเชลซีทำพลาดแน่นอนที่ปล่อยคนนี้ออกไป เพราะปาสลิดคนนี้ก็ดีขึ้นทุกเกมที่ได้ลงเล่น และนี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่น่าเสียใจอีกครั้งของทางเชลซี หรือจะเป็นคอมเมนต์ที่ว่าแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเราปล่อยมาริโอ ปาสลิดออกไป ช่างเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะ โดยฤดูกาลนี้ปาสลิดคนนี้ทำไปแล้วทั้งหมด 11 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์นะฮะ โดยแข้งวัย 25 ปีคนนี้เล่นในทางมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็กองกลางตัวรุกให้กับทีม เขาได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญกับอาตาลันตาที่ตอนนี้อันดับเหนืออินเตอร์มิลานและก็ลาซิโออยู่ที่ 2 ของตารางเกาโชเซเรียอาอิตาลีกันเลยทีเดียวนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายของทางแฟนๆบอลจริงๆครับ ที่เราต้องเสีย น้องปาสลิดคนนี้ไปนะฮะ ก็ถือว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเขาจะไปซบทีมไหนกันแน่ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ซีเย็กตบเท้าซ้อมกลุ่มกับเชลซีหลังผลตรวจโควิดเป็นลบแล้ว โดยกันนี้ฮาคิมซีเยกนะผมทางปีกป้ายแดงของทางเชลซีนะฮะเดินทางมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของเชลซีเป็นที่เรียบร้อย หลังผ่านขั้นตอนการตรวจหาร่างกายของเชื้อไวรัสโควิด-19 โดยสโมสรเชลซีกำลังอยู่ในช่วงเตรียมทีมฝึกซ้อมที่สนามคอบแฮม ก่อนการลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วย FA คัพรอบรองชนะเลิศกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เวมบลีย์สเตเดียมดวลกันในวันอาทิตย์ที่ 19 กรกฎาคมนี้เวลา 24 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ อย่างไรก็ตามนะผมทางปีกทีมชาติโมร็อกโกก็ยังไม่ได้มีสิทธิ์ลงสนามให้กับเชลซีในฤดูกาลนี้แต่เจ้าตัวนั้นกำลังเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมสำหรับซีซั่น 2020 ถึง 2021 นี้ที่กำลังจะมาถึงซึ่งมีความเป็นไปได้มาว่าผิวอังกฤษนั้นจะเปิดฤดูกาลใหม่ในวันที่ 12 กันยายนนี้ตามการรายงานของ BBC นะฮะทางนี้ปีกวัย 21 ปีคนนี้เดินทางเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ภายใต้การกุมทัพของแฟรงค์แลมพาร์ดเมื่อช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลังผ่านขั้นตอนการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ซึ่งก็ถือเป็นครั้งแรกที่ได้ลงสนามซ้อมกับทีมนะฮะในกลุ่มใหญ่นับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัวมูลค่ากว่า 33.3 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 1,325 ล้านบาทกันเลย เป็นว่างานนี้ก็คือว่าเป็นที่น่ายินดีและก็น่าปลื้มใจจริงๆนะฮะที่ฮาคิมซีเยสนั้นกลับมาได้แล้วนะครับต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับผู้ช่วยโค้ชตราหมีรับเชลซีสนใจคว้าโอบรักเข้ามาร่วมทัพจริง โดยผู้ช่วยโค้ชของทางทีมแอตเลติโกมาดริดนะฮะยืนยันมาว่าเชลซีนั้นต้องการเซ็นสัญญากับทางแยนโอบรักจริงๆโดยก่อนหน้านี้ดิเอโก้ซิเมโอเน่เฮดโค้ชทัพตราหมีเปิดเผยมาว่าไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่นักที่ผู้รักษาประตูฝีมือดีของเขาอย่างแยนโอบรักกลายเป็นที่สนใจของสโมสรเชลซีเพราะตนมองว่าเป็นนายทวารระดับท็อปมาโดยตลอดแต่ยืนยันจะไม่ปล่อยออกจากทีมง่ายๆอย่างแน่นอน ต่อเนื่องจากซิเมโอเน่โดยครั้งนี้เป็นเกรมันบูสโกนะฮะที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชในทีมของแอตเลติโกมาดริดออกมายืนยันอีกเสียงมาว่าเชลซีกำลังต้องการเซ็นสัญญากับนายด่านทีมชาติสโลวีเนียจริงจากการเปิดเผยของสื่อชื่อดังอย่างมาก้านะฮะ โดยเขานั้นได้บอกว่าฟังนะทุกคนโรมันอาบราโมวิชหรือว่าเสี่ยหมีต้องการคว้าตัวโอบรักคนนี้ไปร่วมทีมให้จงได้ โดยทั้งนี้ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกำลังมองหาผู้เล่นผู้ทำประตูมาทำหน้าที่เป็นมือหนึ่งแทนเกปา อาร์ริซาบาลากานายด่านชาวสเปนิสคนนี้ดีกรีค่าตัวแพงที่สุดของโลกนะฮะโดยมีโอบรักคนนี้อยู่ในรายชื่อลำดับต้นๆที่เชลซีต้องการเซ็นสัญญากันอีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามค่าสัญญาของจอมหนึบวัย7ปีรายนี้อยู่ที่120ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,794 ล้านบาทท่านเท่ากับว่าทีมไฮโซในกรุงลอนดอนคนนี้ต้องยอมทุ่มเงินเป็นค่าตัวสถิติโลกกันอีกครั้งหากหวังที่จะได้ตัวมาร่วมทีมให้จงได้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าเสี่ยหมีอยากได้จริงๆไหมงานนี้ถ้าเกิดว่าเสี่ยหมีอยากได้เกปานี่หลุดโผอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไม่งั้นรอดยากอย่างแน่นอนเพื่อนเก่าแนะนำแลมพาร์ดเปลี่ยนแท็กติกเยือน Liverpool โดยงานนี้แอชลีย์โคนะผมแนะนำเพื่อนเก่าอย่างผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าต้องเน้นเกมรับมากกว่านี้ในเกมที่ต้องออกไปเยือน Liverpool ที่แอนฟิลด์ในสัปดาห์หน้าตามการรายงานจากสกายสปอร์ตนั่นเอง โดยทีมสิงห์บลูเพิ่งจะรักษาความหวังในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการเอาชนะนอริชซิตี้ไป 1-0 ทำให้พวกเขารั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนและนำห่างทั้งเลสเตอร์ซิตี้และก็ Manchester United อยู่ 4 คะแนนนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะผมในอีก 2 เกมสุดท้ายพวกเขาต้องเจอกับเกมหนักทั้งการพบกับ Liverpool ที่แอนฟิลด์และก็วูฟทีมที่มีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปก่อนจะปิดฤดูกาลซึ่งโคนั้นเชื่อมาว่าอดีตต้นสังกัดของเขาต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นโดยเฉพาะในเกมที่ต้องเจอกับทางแชมป์ทีมอังกฤษในซีซั่นนี้อย่างหงส์แดง Liverpool นั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าเมื่อคุณไปเล่นที่แอนฟิลด์ในตอนที่ Liverpool คว้าแชมป์ทีมอังกฤษได้แล้วก็หวังว่าพวกเขาจะฉลองกันอย่างหนักนะฮะก่อนเกมเพราะไม่ต้องกังวลอะไรมากมายต่อเกมที่เชลซีเจอกับ Liverpool นั้นเป็นเกมที่ยากเสมอทีมของแลมพาร์ดต้องไปเล่นที่นั่นและก็พยายามอย่างหนักและก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นด้วยการเน้นเกมรับให้มากขึ้นในเกมนี้ผมรู้สึกว่าการจะได้ 6 คะแนนจาก 2 เกมสุดท้ายนั้นมันเป็นเรื่องที่ยากนะบางทีพวกเขาอาจจะได้แค่ 3 คะแนนเท่านั้นถ้าพูดกันตามตรง แต่ว่างานนี้แอชลีย์โคก็ได้บอกเลยว่าต้องปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยถ้าต้องเจอกับ Liverpool ในบ้านของเขานะฮะงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดจะทำยังไงกันต่อไปต้องรอลุ้นกันและให้กำลังใจพวกเขากันได้ครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ 17 กรกฎาคม 2563 โดยใช้ผู้บังคับเชลซีครับ